Oh, the misery. Everybody wants to be my enemy. Spare the sympathy.
ถ่ายลงกระสอบโซ่ สวัสดีครับ วันนี้พบกับ พริกกระสอบ เหลืองอินโดนะครับพันธุ์นี้ ดก สุดยอดเลยครับ ถือว่าผลงานใช้ได้ ดูแลง่าย สร้างรายได้ก็ ตกอยู่ประมาณ กิโลละ 80 ถึง 100นะครับ สุดยอดมากเลยทีเดียว ปลูกไม่เยอะนะครับ ออกทีนึงก็ ประมาณ 5 ถึง 10 โล ถือว่าสุดยอดครับ ครับ สุกมากเลยครับ สวยงาม สนใจก็ สอบถามได้นะครับ กดติดตามกดจับตะไคร้ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อยู่ที่อุบลนะครับ พริกอยู่ที่อุบล ใจก็ติดต่อสอบถามได้ วิธีปลูกดูแลรักษา พริกกระสอบของเรา นี่นะครับ สวยงาม พอแล้ว